สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำเมนูยอดฮิตไส้กรอกอีสานจากแผ่นแป้งเวียดนาม ขั้นตอนและวิธีการทำและวัตถุดิบนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีแผ่นแป้งเวียดนาม หมูสับ ข้าวสวย กระเทียม พริกไทย ผงปรุงรส ซอสฝาเขียว แล้วก็เกลือ ขั้นตอนแรกนำหมูสับมาใส่ในชามหรือว่าอ่างผสม จากนั้นใส่ข้าวสวยหุงสุก ตามด้วยกระเทียมพริกไทย ผงปรุงรส น้ำตาลทราย เกลือสักเล็กน้อย แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราจะทิ้งไว้สักครู่ก่อนค่ะ ถัดมาเราจะมาเตรียมในส่วนของแป้งเวียดนาม นำแผ่นแป้งเวียดนามไปแช่ในน้ำประมาณสักหนึ่งนาที จากนั้นนำมาวางไว้บนเขียงหรือว่าวัสดุที่จะห่อแป้งใช้สำหรับห่อไส้กรอก ตักเนื้อหมูที่หมักไว้ลงในแป้งเวียดนาม ขั้นตอนนี้ให้เรากะปริมาณเองนะคะ เพราะว่าแป้งที่เราห่อนั้นจะไม่เหมือนกันค่ะ บางคนก็เป็นแผ่นแป้งห่อใหญ่ บางคนก็แผ่นแป้งห่อเล็กค่ะ ให้เรากะปริมาณตามที่เราต้องการค่ะ จากนั้นก็ม้วนๆแป้งเข้าหากัน วิธีการม้วนแป้งหรือว่าการพับแป้งก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกหรือว่าความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ ส่วนที่ของเอ๋ทำกินเองก็จะทำง่ายๆค่ะ ก็จะม้วนๆแป้งเข้าหากัน แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะทำแบบเป็นลูกออกกลมๆอย่างเงี้ยค่ะ เราทำกินเองที่บ้านก็สไตล์ใครสไตล์มันนะคะเพื่อนๆ เอาตามที่เราสะดวกแล้วก็ถนัดค่ะ อย่าไปซีเรียส เพราะการทำอาหารมันมีความแตกต่างเรื่องรสชาติของแต่ละบุคคล แล้วก็ความสวยงามของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ นี่ค่ะของเอทำออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้อาจจะไม่ได้ดูสวยงามนะคะ ก็เอาตามที่เราสะดวกค่ะ แล้วก็ห่อแป้งแบบนี้ไปจนแป้งกับหมูหมดเลยนะคะ เมื่อเราห่อหมูแป้งจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะทอดในกระทะก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ แต่ของเอ๋วันนี้เน้นง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วค่ะจับเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันง่ายสุดๆค่ะ แล้วเราหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ไส้กรอกอีสานจากแผ่นแป้งเวียดนามค่ะ ทำกินเองง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าของเอก็ลองทำเหมือนเขาดูนะคะ พอลองทำแล้ววัตถุดิบน้อยจริงๆค่ะ แล้วก็ทำง่ายมากๆ จะทานเป็นกับแกล้มหรือว่าทานคู่กับข้าวก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ว